ยินดีต้อนรับสู่เกียร์สปีดฮับวันนี้เราจะมาดู Kinetic E-Luna สองพันยี่สิบห้า รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่มาพร้อมเทคโนโลยีทันสมัย ประสิทธิภาพสูงและการออกแบบที่โดดเด่นเพื่อตอบสนองทุกความต้องการของผู้ใช้รถมอเตอร์ไซค์ซิตี้ไบค์ Kinetic E-Luna สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับตัวถังที่ออกแบบให้มีความคล่องตัวและทันสมัย ด้านหน้าใช้ไฟหน้าเลดที่ส่องสว่างและมีสไตล์เพื่อให้มองเห็นได้ชัดเจนและโดดเด่นในทุกสภาพถนน เส้นสายตัวรถออกแบบได้สวยงามและปราดเปรียวทั้งด้านหน้าด้านข้างและด้านท้ายเพื่อมอบสมรรถนะสูงและความคล่องตัวสูงสุดให้กับผู้ขับขี่ มอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้ใน Kinetic E-Luna สองพันยี่สิบห้า เป็นมอเตอร์กำลังสูงซึ่งให้แรงม้าที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางระยะสั้น ระบบส่งกำลังเป็นอัตโนมัติเพื่อให้ผู้ใช้ควบคุมได้ง่ายและราบรื่น ทั้งแรงบิดและอัตราเร่งตอบสนองได้ทันใจ เพื่อมอบประสบการณ์ขับขี่ที่สนุกและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตัวรถมาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนซึ่งมีความจุมาก เพื่อให้คุณเดินทางได้ไกลขึ้นอีก ทั้งยังใช้เวลาในการชาร์จไม่นาน เพื่อให้มอเตอร์ไซค์มีความพร้อมใช้งานอยู่เสมอ Kinetic E-Luna สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ซึ่งมองหาพาหนะที่ใช้เทคโนโลยีและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้านหน้าและด้านหลังมีระบบกันสะเทือน เพื่อให้การขับขี่ราบรื่นและสบาย ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางขรุขระ ทั้งระบบเบรกก็มีความปลอดภัยสูง เพื่อให้ผู้ใช้สามารถควบคุมมอเตอร์ไซค์ได้เต็มที่และมั่นใจยิ่งขึ้น มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้มีหน้าจอแสดงผลเป็นระบบดิจิทัล เพื่อให้คุณมองเห็นข้อมูลที่จำเป็น เช่นความเร็ว ประจุแบตเตอรี่ และระยะทางเพื่อให้คุณใช้มอเตอร์ไซค์ได้เต็มศักยภาพ เมื่อเทียบกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่มีในท้องตลาด Kinetic E-Luna สองพันยี่สิบห้า เป็นอีกตัวเลือกที่โดดเด่นทั้งด้านสมรรถนะ การออกแบบ เทคโนโลยี และราคาที่คุ้มค่าเพื่อให้ทุกคนได้ใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่มีคุณภาพสูงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หากคุณชื่นชอบคลิปนี้และต้องการติดตามข่าวสารและรีวิวมอเตอร์ไซค์อีก โปรดกดติดตามเกียร์สปีดฮับเพื่อให้คุณไม่พลาดทุกคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและพบกันอีกในคลิปหน้าครับ